ข่มดแดงพี่น้องเอ้ย นี่ ไข่มดแดงสดๆ ได้มาสองอันนั้น สองถาด นี่ ไข่มดแดง ว่าสิก้อย อันนี้ห้ามเลยหั่น
ปลาบู
โอ้ ปลาบูพี่น้องเอ้ย ปลาบูใหญ่อีหลี
คู่มีแกะน้ำพี่น้องเอ้ย
ปลาเถอะ ลาบเนาะ แม่นบ่ อันนี้ปลาบูพี่น้องเอ้ย
ปลาบูใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปลาเถอะ โอ้ บ่ทันตายบ่นี่ โอ้ หลายอีหลีเว้ย เฮ็ดจะได้กินนี่ลาบเนาะ
ตายแล้ว
ปลาบูนี่มีแต่ลาบเด้ ปลาบูนี่ โอ้
ฮะ
ปลาเถอะ
ปลาพี่อ้ายพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ งามเนาะ โอ้ย เอาไว้ลาบกินเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปขัง ไปขังไว้ ขังไว้ ขังไว้ ปลาบูพี่น้องเอ้ย โอ้ คักแล้วบาด อันนี้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ปลาดุก ปิ้งกินบ่ปลาดุกนี่ ปลาดุกนานี่แหละ <coughs> ว่าสิปิ้งปลาดุกกิน ปลาดุกนา หลายเติบ ทอดก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาขังไว้ ไปปิ้งกิน ทอดกิน โอ้ แซ่บ อันนี้จุดจีพี่น้องเอ้ย กุจี กุจีนี่ โอ้ ขั่วกินแซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ มื้อนี้ได้อาหารบ้านนาเฮา พริกเกือบครึ่งถุงพี่น้องเอ้ย กุจี กุจี นี่ ไปขั่วแกมก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่อันนั้น หลายอย่างนะ แกงใส่หน่อไม้แซ่บสุดนี่ จุจี จุจี พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแซ่บๆ กันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวไลสิแกมก่อน นี่ จุจี เฮาขั่วแล้ว เฮาจะเอาไปอุ่นอีก เฮาขั่วประมาณใด อันนั้น บ่ทันสุกปานใด แต่มาใหม่ๆ จุจี จุจี นี่ <coughs> พอดีเต็มถุงพี่น้องเอ้ย จุจีสดๆ จุจีแมงขนูน แมงขนูนนี่ บ่ทันมียามนี่ ได้แต่จุจี อ้าว บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย งัวควายปล่อยแล้ง งัวควายออกแลง สบายดียามเช้า โอ้ งัวควาย ลมมันก็ อากาศเย็นหนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้เป็นนา อันนั้น นาโคก นาแล้งเฮานี่แหละ อากาศดีหลายมื้อนี้ หาเลาะอันของกะป้อม เพราะว่ากะป้อมนี่ยามเช้านี่สวยๆ บ้านนอกคอกนาก็จั่งซี้แหละ มีความสุขพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งกัน ป้อม เพราะว่ากะป้อมออกได้ยามนี่ อากาศหนาวแต่เช้า สบายดี โอ้ นกยาง นกยางหลายอีหลี โอ้ นกยาง นกกระแทกแฮงหลาย นกกระแทกพี่น้อง โอ้ย ฟังเสียงนกกันนะ นกกระแซว เต็มยามเช้า เพราะว่ามันจะใกล้ภู แคมภู จะหลาย <coughs> อากาศหนาวหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แหนงหน่อไม้ออกเลยพี่น้องเอ้ย เขาหา ชาวบ้านหาได้หลาย เห็นชาวบ้านหาอยู่ หลาย งัวควายเต็ม เอาแล้วก็ปล่อยเด้ ควายงัวก็ปล่อย ยามแล้งนี่เขาปล่อย มาปล่อยยามแลง ฝูงเป็นฝูง งัวควาย งัวบ่าวบัวไลก็แถวนี้แหละ ปนกันแถวนี้แหละ มันไปนำกันเป็นฝูงเป็นฝูง โอ้ แจ้น่ะแฮงหลาย ไป พากันขึ้นตีนภูพุ้น หากินแถวตีนภู หญ้าหลายแถวตีนภู กะปอมนี่เริ่มออกแล้ว ไป พากันขึ้นภูพุ้น เพราะว่าฝูงงัวนี่ คอยหากินเดินทางขึ้นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ภูพุ้นแหละ ภูเขาพุ้น ตีนภูพุ้น เพราะว่ามันหากินตามแหล่งแคมตีนภู ต้นไม้มันหลายแถวนั้น ต้นไม้ใบหญ้ามันหลายแถวตีนภู อากาศสดชื่นแจ่มใส ธรรมชาติบ้านนาเฮา งัวบ่าวบัวไลก็ปล่อยแถวนี้แหละ เพราะว่าฝูงงัวแถวนี้ก็หลาย
มีแต่ฝูงงัว เพราะว่างัวควายนี่มักจะมากินแถวอันนั้น แคมตีนภูพี่น้องเอ้ย แคมภู แดดออกพอดีอุ่นยามเช้าๆ ปล่อยงัวปล่อยควาย